วันนี้พันตำรวจเอกสุเอกฉินธนทรัพย์ผู้กำกับสภ.ลับแลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์จำลองสถานการณ์แผนเผชิญเหตุกรณีคนร้ายประทุษร้ายต่อทรัพย์สถานีบริการน้ำมันปตท.ฝายหลวงการฝึกซ้อมครั้งนี้ได้สมมุติเหตุการณ์หลังจากศูนย์สื่อสารสภ.ลับแลได้รับแจ้งจากพนักงานสถานีบริการน้ำมันว่าถูกคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์เข้ามาชิงทรัพย์ได้เงินสดไปจำนวนหนึ่งจากนั้นได้หลบหนีไปตามถนนเขาน้ำตกมุ่งหน้าแยกบ้านต้นม่วง เมื่อได้รับแจ้งจากศูนย์สื่อสารแล้วสายตรวจจึงรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับกำลังเสริมใกล้เคียง จากนั้นทำการวางแนวสกัดกั้นสถานที่เกิดเหตุไว้ โดยเมื่อสอบสวนจนทราบข้อมูลเบื้องต้นได้ออกติดตามคนร้ายตามเส้นทางที่หลบหนีกระทั่งพบว่าคนร้ายได้หลบหนีมาถึงหน้าร้านม่อนลับแลเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคนร้ายจึงได้ขับรถหลบหนีเข้าทางเส้นทางอนามัยฝายหลวงสายตรวจจราจรเห็นว่าผู้ต้องสงสัยตรงตามรูปพรรณที่ได้รับแจ้งจึงได้ออกติดตามไปพร้อมกับขอกำลังสนับสนุนเพื่อไล่ล่าติดตาม จากนั้นคนร้ายได้มุ่งหน้าไปทางถนนปูนซีเมนต์หน้าอนามัยฝายหลวงซึ่งเป็นทางแคบและมีรถยนต์ของเจ้าหน้าที่อนามัยจอดขวางอยู่คนร้ายจึงได้หยุดกระทันหันทำให้รถจักรยานยนต์ของคนร้ายล้มลงเป็นจังหวะเดียวกันที่รองผู้กำกับปสบปร้อยเวร20และสายตรวจรถยนต์ได้ติดตามมาทันพอดีจึงได้เข้าทำการจับกุมโดยยุทธวิธีก่อนที่จะนำผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี โดยการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุดังกล่าวเพื่อเป็นการประสานงานตามลำดับขั้นตอนเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือเหตุอาชญากรรมที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ นาคาค่าเรือดำรายงาน